สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮากลับมาหาตำพี่น้องเอ้ย ตำ ครกเท่าใดแม่ค้า ครกละ 50 20 พันนี่มันฮอด 50 บาทอยู่บ่ มันก็สิได้ครกเดียวเลย มีเงินอยู่ 30 พัน ตื่มได้ มันมีเงินเท่านั้น มันมีแต่เงินนั่น 30 พัน
30 พันกับสองครก
เออ
เอาสองบ่ สิได้หยิบเทื่อเดียว
โดย สอง สูตรเพิ่นมาแต่ไทยพี่น้องมื้อนี้
จ่อยไปซื้อตำตีนพี่น้อง
แม่น มากับป้าแล้วก็สาวจ่อยพี่น้อง
ตีนไก่มาปากสาวจ่อย
ได้พาเบิ่งราคา ราคาพี่น้อง
คันสิกินน้ำเย็นเจ็บคอ
โอ้ย บ่เป็นตาดอกป้าเอ้ย นี่แหละ มีหอยเชอรี่ย่าง ไม้ละ 5 บาท ก้อยหอยเชอรี่ 30 บาท ตำหอยเชอรี่ ตำหยัง ไตไก่ย่าง ตับไก่ย่าง ลูกชิ้นปิ้ง ตำหยัง ตำมาม่า แล้วก็ตำข้าวปุ้น ทางลุ่มก็สิเป็นเฝอ เป็นตำหมากหุ่ง ตำกุ้ง ตำมั่ว ลาบหมู ลาบซี้นพี่น้อง
บ่อยากมา
ป้าย
ก็โทรมาก็ได้เด้อเอ้ย ส่ง
เผือกหอมก็มี แตงไทย แคนตาลูปเนาะ อันนี้ประเภทน้ำพี่น้อง ประเภทน้ำ
ก็มี
เพิ่นว่าเขยหล่า เพิ่นว่าพี่น้อง เฮาสั่งไปตำตีนไก่พี่น้อง สั่งตำตีนไก่ไป ฮ้านอยู่ก็ตั้งอยู่บ้านเขาป้านี่แหละ เอาสูตรมาแต่ไสอันนี้ สูตรมาแต่ไส สูตรตำนี่ สูตรเจ้าของบ่ นึกว่าเฮียนมาแต่ฝั่งไทย
เออ ได้สูตรไทยบ่เพิ่นน่ะ
สูตรทับวัดเอ้ย
ไปเฮียนมาแต่ไสซะ เฮ็ดเองหรือบ่ เออ
สูตรมั่วแล้วเนาะ สูตรมั่วไปเลย
สูตรตามใจแม่ค้าหานะ
ลูกค้าบ่เกี่ยว คันแซ่บก็หลายเทื่อเห็นหน้ากัน คันบ่แซ่บก็เห็นหน้ากันเทื่อเดียวบ่ คันแนวนี้เนาะเจ๊จ้อย
เฮ้ย อยากบ่เฮ้ย น้ำปั่นเฮ้ย
อาย อาย
เจ๊จ่ายให้เอาไหม
มามื้อหน้าได้อีกรถหนึ่งไหม
ว้าย คันนั้นนะเจ๊จ้อยไปตำเอง ไปตำเอง ไปตำเองนะ เออ ตำเองโลด
บ่สิเฮ้ย เฮ้ย แป้งนัวเจ้าสิเบิด
บ่เป็นหยัง ซื้อใหม่ก็ได้
เออ ไปเจ๊จ่อย ตำเองโลดเป็นหยังซะ หือ ถอดถุงมือ ถอดถุงมือ แม่ค้าเพิ่นว่าให้ตำเอง
ตำเองก็ได้ บ่ได้ว่า
เซาได้เฮ้ย แป้งนัว
เซา เซา เซา
บ่สิซื้อใหม่ดอก
คันอยากตำเองต้องตำสองครก ลองซิมของแม่ค้าครกหนึ่ง เพราะว่าสาวจ่อยนี่เฮากินตลอดเด้ คันตำครกเดียวให้แม่ค้าเพิ่นตำซะ
ตำเองแล้วนะ แม่ค้าแฮงสบายแล้ว
เอาว่ะ เจ๊จ่อยเพิ่นสิเอาหยัง เพิ่นจะกินน้ำปั่นบ่
บ่กินเพิ่นว่า
บ่กินบ่ ตกลงเฮามาตำเองเลยบัด โอ้ย เป็นกันเองขนาดพี่น้องเอ้ย ตำเองเลย
โหดเลยมึงเนาะ
เดี๋ยวตลาดสิมาแวะตำอีก
ตกลงสิได้กินฝีมือไผเนาะ คันว่าแซ่บบ่แซ่บก็ติแม่ค้าบ่ได้แล้วบาด เออ ตำเองพี่น้องเอ้ย ตำเองเลย เปิดเฮิงแล้วบ่ เปิดร้านนี่
อาทิตย์ปลาย เกือบ 2 อาทิตย์นี่แหละ
โอ้ย ยังก็อาทิตย์ปลายพี่น้อง เฮานึกว่าเปิดเฮิงแล้ว เฉพาะแล้วยังบ่เห็น
ตั้งแต่มาใหม่ๆ น่ะบ่กล้าขายดอก ย่านเขาเจ้าย้าน
เออ
บ่กล้ากิน
มาเฮิง มาเป็นเดือนแล้วบ่จ๊ะ
2-3 เดือนแล้ว 3 เดือนกว่าแล้ว
ปิดปากเลย
3 เดือนกว่าแล้วยังย้านอยู่ เด้
ตำเองเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจัดเต็มที่นะ เชื่อใจหรือบ่เชื่อใจ เพราะเฮาเคยกินอยู่แล้ว เทื่อหน้ามานั่งกินจั่งให้แม่ค้าตำเนาะ สาวจ่อยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มีโต๊ะให้นั่ง มีโต๊ะให้นั่ง
แถวบ้านเจ้านะ 200 ขึ้นไปก็ส่ง
เออ เออ คันนั้น อันนั้นก็ คัน 200 นะ ไปส่งฮอดเนาะ
แถวบ้านเจ้านะ 200
คันเว้าก็ตำสี่ครกเนาะ มีสี่ชุดนะ แบบว่าไปส่งเลยพี่น้อง เพิ่นว่า
แต่แบบถ้าบ้านติดกันนะ 100 ก็ส่ง
เออ มันจั่งได้ขายนี่เนาะ แบบว่า
คนที่เขาเจ้าอยู่ไทยนะ เขาเจ้าก็สั่งให้พ่อให้แม่
เออ
ก็เขาเจ้าโอนเด้ ข้อยรับโอน
เออ รับโอนพร้อม โอ้ ขายแบบออนไลน์พี่น้องเอ้ย
มันจั่งสิได้นี่
เออ มันจั่งสิได้ ขายแต่ในหมู่บ้านมันก็เนาะ
บางทีเขาเจ้าก็อยากสั่งให้พ่อให้แม่บ่ได้มาเนาะ
แม่น โอนตังมาบ่
เขาก็ไปส่งให้ เขาเจ้าสั่งหลายแน่
เออ
แต่ถ้าสั่งบ่หลายก็ให้เขาเจ้ามาเอาเอง ให้รับโอนคือเก่า
ส่งฟรีเนาะ คัน 200 ขึ้นไป
ฟรี บ่ได้บวกเพิ่มจักบาท
ส่งฟรีพี่น้อง
ราคาก็คิดส่ำเก่า ค่าน้ำมันก็บ่คิด
รถก็เอารถวีโก้ไปส่งอีก โพดอีหลีพี่น้องเอ้ย เกินไป อันนี้เกินไปแล้ว บ่ คันละว่าเอารถวีโก้ไปส่งตำสี่ถุง
ทางก็ยกเลย
<laughs> คันแนวนี้เนาะ
สิยกไปตำ
ขายออนไลน์ เออ ขายแบบเอาใส่รถวีโก้ไปขายเลย
ตำหน้าบ้านลูกค้า
เออ โอ้ สงสัยสิได้ขายคักขนาด เฮาบ่บอกเด้อ ใจจ่อยแซ่บหรือบ่แซ่บก็ได้
เจ๊จ่อยจัดให้
เออ
ตำเองขนาด
ตำเอง โอ้ย สุดๆ แม่ค้าเพิ่นก็เป็นกันเอง เพิ่นว่าให้ตำ เอาจัดไป บ่แม่นบ่เชื่อใจฝีมือแม่ค้าเด้พี่น้อง เจ๊จ่อยอยากตำเอง <laughs> แม่ค้าเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว คันซั้นเพิ่นบ่มาเปิดร้านดอก
แม่น
แต่ว่า
แซ่บไผแซ่บมันเนาะ
เออ เจ๊จ่อยเพิ่นอยากตำ ที่แท้เพิ่นก็แซ่บ ซั้นเพิ่นบ่มาเปิดคันบ่แซ่บ ครกละ 50 บาทเนาะ ครกละ 50 บาท
สุดบ่
หัว เว้า
แซ่บแหละ
เว้าไป
ใช้ลูกชิ้นปิ้งนะ
อันเฮาบ่ปิ้งไว้เอื้อย มันบ่งาม คันสิเอาแล้วเฮาปิ้งให้ ปิ้งไว้แล้วมันบ่งาม
ลมพัดมันเหี่ยวเนาะ ไผสิอยาก เละก็เละ
เอ้า มาซิมเบิ่งดูว่าซั่น
โอ้ย ตักโลด ตักโลดนะ ยังสิ
มาตักให้
ยังสิให้แม่ค้าซิมอยู่แบบนั้นบ่ตักแล้ว
แม่ค้าบ่ได้กินนำ
ลมเนาะ ลมหนาว
อุ้ย ลมแฮงเลย
ลมดีแล้ว มันยังบ่เมื่อยคนเกี่ยวข้าวๆ
มักแดด
มักแดดๆ แล้วอยู่ฮ่ม
แดด
ผู้เกี่ยวข้าวที่มันบ่ไหว
เฮาค้านเนี่ย เฮาก็เลยหาแนวเฮ็ด เฮาสลัดมานะ
เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วจังเซาเฮ็ด
เอาสาวจ่อยจะไปใส่อีกครกหนึ่ง
บ่ ครกนี้ให้แม่ค้าตำ ลองซิมเบิ่งสองอย่างพี่น้องเนาะ
รู้สึกว่ากด
จื่อไว้เด้อ ผูกไว้เด้อ เอาคนละสี
ของเจ้าสีเหลือง
เออ ของสาวจ่อยสีเหลือง
ครกหนึ่งพี่น้อง
เออ ครกหนึ่งให้แม่ค้าตำ
ให้มันมีมะกอกไว้เนาะ
อันนี้
มันจังหวานเนาะ มันสิหวานๆ แซ่บ
เอามันอยู่หน้านะ พอมีอยู่
โอ้ย บ่เอามา
เขาเนี่ย
มักขนาดได้ตำมะกอกใส่นี่ เอามะกอกเฮ็ดส้มนี่
เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาเนี่ย
เขาก็ดี
อ่ะ โคกนี้
ไก่หน้าเลย
โคกนี้ของแม่ค้าพี่น้อง เฮาจังฮู้เด้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
น้ำตาลเฮาไปใส่ว่า
คันบ่แซ่บแล้วบ่เห็นหน้าแล้วเนาะสาวจ่อย เห็นหน้าก็ตำเอง
กดดัน เออ มาตำเองนะ
เห็นหน้าก็ตำเอง
ใส่แป้งนัวเฮาเป็นโลเฮาก็บ่ให้แล้ว คันเจ้า
โอ้ย เฮาก็บ่กินปานนั้นแล้วเนาะ
เป็นโลนะมันแซ่บ
คันใส่เป็นโลนี่ต้องเอาแกงหน่อไม้มาแกงเด้อ
ใส่ไปกินนี่บ่มีการให้กันนะ
เสียงเจ๊จ่อยตำเจ้า
เจ๊จ่อย อันนี้บ่แม่นเจ๊จ่อย ตำแล้วแล้ว
อันนี้ข่อยตำป้าแตม ลูกค้ากดดันข่อย
เดี๋ยวเฮาเมือฮู้ผลอยู่กับเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮาสิเมือกินอยู่เฮือน ฮู้ผลอยู่เฮือน
เดี๋ยวเฮาสิตามไปเบิ่งคลิป ช่องเจ้าน่ะบ่
ช่องน้องสาวหล่าตัวกิน
เดี๋ยวตามไปเบิ่ง
ไปเบิ่งอยู่ช่องน้อง เฮาวิจารณ์เลยเด้ เฮามันเนาะสาวจ่อย เฮาบ่เคยเว้าแบบอ้อแอ้เด้เฮา
ก็ได้เด้อ
สาวจ่อยบ่ อันนี้สุภาพจะงาม
วิจารณ์แบบเบาๆ แน่ก็ได้เด้อเนาะ
บ่มีเบา จัดหนักเลยเด้อ
เอาตำเฮ้ย เขาพักนี่ ตำสองครก สาวจ่อยตำครกหนึ่ง เฮาตำครกหนึ่งเฮ้ย สาวจ่อยเพิ่นตำแล้วครกหนึ่ง ให้เต็งตำครกหนึ่ง เต็งสินำไปเบิ่งอยู่ช่องเพิ่น เพิ่นสิว่าเฮาแนวใดหั้นนะเฮ้ย
เออ
อันแบบเบาๆ นี่เด้อ
บ่เคยเบาๆ เนาะสาวจ่อย จัดเต็มทุกดอก ต้องให้มันแซ่บซั่นแล้ว เอ้ย สาวจ่อย โอ้ย เธอหน้าตำเอง
ก็มาตำเองมื้อหน้ากะ
ได้โลดให้สาวจ่อยมา
เฮ้ย
ถ้าเธออยู่ไสวะ
พักอยู่ในหั้นนะ นี่มันคือถุง บ่ อยู่ลุ่ม พักในถุงที่เต็งอะ พักข้าวทอง
ผสมกัน
17 50 บาทนะ 17 25,000 กับ 20 บาท 20 บาทกัน 6,000 5,000
บ่ต้องทอนดอก เอาหมดโลด
ใจเด้อ มันตกละ 11
เออ ถือว่าแม่ค้าลดให้เฮาเด้ เฮาเว้านี่
ทอนน่ะ เตรียมวิจารณ์
ที่แท้นะแม่ค้าลดให้เฮาพี่น้อง
ทอนแล้วแบบว่า เราจังสิแบบเว้าแบบ
เว้าค่อยๆ เว้า ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกเนาะ พ้อกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี